สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาดูบั้งไฟที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยครับ มหาสารคามครับ ตอนนี้ยังเช้าอยู่ มาดูว่าค่ายนี้ค่ายอะไร ค่ายกุ้งอีสานครับ แต่ยังไม่รู้เวลาจุดครับ มาคอยดูกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนายกอบต.หนองบัว
บั้งที่สองนะครับ
กำลังจะขึ้นฐานแล้วครับ
เตรียมความพร้อมเลยนะครับ
วันนี้ได้คิวเป็นบั้งแรกครับ ที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยครับ
หลังจากบั้งแรกลงสู่พื้นดินนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
บั้งที่สองต้องขึ้นสู่ฐานนะครับ ตามกติกา
มาลุ้นกันนะครับว่า
ที่เราตั้งขึ้นเองนะครับ
จะทำเวลาเท่าไหร่ครับ
บั้งที่สองนี่จาก
นำมาสู่เพื่อชัยชนะ
ตอนนี้ก็ใกล้จะพร้อมจุดแล้วครับ
อย่าตื่นตระหนกตกใจ อย่าบอกไกลๆครับอย่าบอกไกลๆพวกปลอดภัยมาดับหนึ่ง คงสิพร้อมแล้วนะ
ใกล้เวลานับถอยหลังแล้วครับ มาลุ้นกันนะครับว่า
ด้านหน้าปลอดภัยด้านหลังปลอดภัยซ้ายขวาปลอดภัย
เวลาจะเท่าไหร่ครับ
จุดอีสานพร้อมแล้วนะครับ เชิญต่อเลยครับท่านสตง
ลูกหลาน ทีมงานอบต.เมืองเสือ โดยการนำเข้าโดย ท่านนายกจำเนียนสายบูตสร้างสรรค์โดยทีมงานกุ้งอีสาน ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซา
เริ่มจะนับถอยหลังครับ มาลุ้นเวลากันนะครับ
ตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงานจงโชคดี3 2 1 ไป
นับถอยหลังครับ
ไป ไปลูกไปอย่าหยุด
สวยงามครับ
ไปไป
บั้งแรกครับ มาคอยลุ้นเวลากันนะครับ
ที่นี่เลย ขอเสียงตบมือให้ตำบลเมืองเสือด้วย
โอ้ ควันกลับมา
ขอเสียงตบมือนะครับ
ลงจากฐานไปที่เรียบร้อย
บั้งไฟแสนบั้งที่สองครับ เป็นของ
ก้าวบอกไปนั่งหน่อยท่อละนี่
เบิกฟ้านครแจ
ลูกหลานนำมาสู่เพื่อชัยชนะเป้าหมายก็คือเลข 400 พุ่นละกับรางวัลที่หนึ่ง
มาลุ้นเวลากันนะครับ
ที่เห็นคุณจะทำได้ไหม อบต.เมืองเต่า นายกบวรพิมพ์แทน มอบให้เบิกฟ้านครแก่เป็นผู้สร้างสรรค์
ตอนนี้ก็ รอเวลานับถอยหลังอยู่ครับ
ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงานจงโชคดี3 2 1ไป
นับถอยหลังแล้วครับ
ดันไปลูกดันไปดันไปดันไป
บั้งที่ 3ก็พร้อมแล้วครับ
เอาเบญจรัตน์ 88เป็นผู้สร้างสรรค์
ของค่าย ปัญจรัตน์ครับ ถ้าเรียกผิดก็โทษทีนะครับ
เอาคงสิพ่อไปเนาะ ด้านหน้าปลอดภัย ด้านหลังปลอดภัยซ้ายขวาปลอดภัย
ใกล้เวลานับถอยหลังแล้วครับ
อบต.ลาดสแก นำโดย ท่านนายกสมหมายมณีจันทา มอบให้บรรจรัตน์88เป็นผู้สร้างสรรค์
ปัญจรัตน์88ครับ
ลูกหลานมานั่นมาสู่มือนี้เพื่อชัยชนะเป้าหมายก็คือรางวัลที่หนึ่งและเลข
ธงเขียวแล้วครับ
400คุณจะทำได้ไหม ขอทีมงานเบญจรัตน์88บวกอบต.ลาดสแกจงโชคดี3 2 1แล้วแต่เธอสิไป
นับถอยหลังแล้วครับ
ไป ไปทำไม ออกอย่าบอก
ยับออกครับมาที่นี่เอา
ด้านหน้าปลอดภัย ด้านหลังปลอดภัย ความปลอดภัยมาเป็นระดับหนึ่งอบต.
พร้อมแล้วครับ
เดี๋ยว
ลาดสแก นำทีมงานโดย
ท่านสมหมายมณีจันทาครับ
ท่านนายกสมหมายมณีจันทา มอบให้เบญจรัตน์88เป็นผู้สร้างสรรค์ ขอทีมงานขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ยัง
เอาเลย
บอก
เอาเลย ธงเขียวแล้วครับธงเขียวแล้วธงเขียวแล้ว
นะครับ คงสิพร้อมนะประเด็นนะ อ้าวเบญจรัตน์88เป็นผู้สร้างสรรค์ขอให้ทีมงาน
นับถอยหลังแล้วครับ
จงโชคดี
โชคดีครับ
3 2 1ไป
จรัส88ครับครั้งที่3แล้วครับเสียบ
จั่ว ดันไปอย่าหยุดเลยอย่าหยุดเลยดันไป้ดันไป
โอ
ตึ้งตึ้งแล้ว
สวยงามครับ
คงสิพร้อมนะ
พร้อมแล้วครับ
อบต.ปะหลาน
บั้งที่4ครับ ของทองภักดีครับ
ท่านอุทัยโคตรดี นำต่อโดยท้องพักดีเป็นผู้สร้างสรรค์
คอยลุ้นเวลากันนะครับ
ขอให้ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอให้ทีมงานจงโชคดี
จะนับถอยหลังแล้วครับ
3 2 1ไป
ขึ้นสวยงามครับ
ดันไปดันไปอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดดันไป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 
คอยลุ้นเวลาครับ ควันมาฝั่งนี้นะครับมองไม่เห็นนะ
ออกจากฐานเริ่มไปหน่อยหนึ่งถือว่าจังหวะแรกผ่านไปได้ ออกไปเนียนมากๆ
ดูควันข้างล่างครับที่5ครับเป็นค่าย
นำมาสู่มานี้เพื่อชัยชนะเพื่อรางวัลที่หนึ่งเป้าหมายคือเลข400
สันติสุขครับ ธงเขียวขึ้นแล้วครับ ใกล้ถึงเวลานับถอยหลังแล้ว
อบต. หนองบัวแก้ว นำโดยทีมงาน ท่านนายกสมบูรณ์ล่าโช
น้องบัวแก้วส่งเข้าประกวดครับ
สร้างสรรค์โดยทีมงานวังสันติสุขเป็นผู้สร้างสรรค์ เอาพร้อมเนาะ ด้านหน้าปลอดภัย ด้านหลังปลอดภัย ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซ่าๆตกใกล้ๆได้หลายๆขอให้ทีมงานจงโชคดี3 2 1ไป
นับถอยหลังแล้วครับ
ไป ไป ดันไปดันไปดันไปลูกดันไปดันไปอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด ที่นี่เลย
โอ้
จังหวะแรกผ่านไปไปที่เรียบร้อย
ขึ้นสวยงามครับ คอยลุ้นเวลากันนะครับ
ได้จำเนียนมากๆ
เวลาจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ นี่ของแอดเทวดาครับ นี่ก็สวยงามครับ
ขอเสียงตบมือให้อบตเวียงสางนะครับ
สวยงามครับ
ไปได้ครับไปได้ พุทธยวกเลยทีมงานกลุ่มอีสานเป็นผู้สร้างสรรค์
ของกุ้งอีสานบ้างที่2ครับ
ขอทีมงานขึ้นสูงสูงลงซ่าซ่าตกใกล้ๆได้หลายๆขอให้ทีมงานโชคดี3 2 1
ขอดูเวลานะครับ ขึ้นสวยงามครับ
เด้อ
กำลังขึ้นอยู่นี่เป็นของ เบิกฟ้านครแก่ครับ กำลังเตรียมอยู่ครับ ก็ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ ตอนนี้กำลังแต่งตัวอยู่ครับ
วันชนะมะลิสิริกุล
ตอนนี้กระทงเขียวแล้วครับ
มอบหมายให้ทีมงานเบิกฟ้านครแก่เป็นผู้สร้างสรรค์
รอนับเวลาถอยหลังครับ
มาบอกไปนางหน่อยเท่านี้เป็นที่เรียบร้อย ผมพร้อมเนาะวันนี้เนาะ
เป็นของเบิกฟ้านครแกครับ
ขอให้ทีมงานเบิกฟ้านครแก่บวก อบต.ราชพัฒนาจงโชคดี3 2 1ไป เอาไปแนวนั้นเอา ไป ทีเรียกคนสุดท้ายลงจากฐานเป็นที่เรียบร้อย
เคลียร์ฐานแล้วครับ ธงเขียวขึ้นแล้วครับ
ก้มกราบแม่นางน้อยธรณี ผู้ขานำมาสู่มือนี้เพื่อชัยชนะเป้าหมายก็คือเลข400และรางวัล ทีมงานอบต.กาปูนำโดยท่านอดิศักดิ์คุณโม
ใกล้ถึงเวลานับถอยหลังแล้วครับ
นำเข้าโดยสัญลักษณ์ 88 เป็นผู้สร้างสรรค์ ขอทีมงานของท่านจงโชคดีโชคหมาน 3 2 1ไป
ถอยหลังแล้วครับ
ไม่ไปทางสตงนะครับ
ฝั่งนี้ของวังสันติสุขครับ
ครับพี่เลี้ยงคนสุดท้ายลงจากฐานไปที่เรียบร้อยแล้ว
ธงเขียวขึ้นแล้วครับ
บอกกล่าวไม่น่าหน่อยเท่าละนี่
รอเวลานับถอยหลังครับ
ลูกหลานนำมาสู่มือนี้เพื่อใช้ชนะจะตื่นตระหนกตกใจประการใด อบต.เวียงชัย นำมาสู่มือนี้ก็เพื่อใช้ชนะ มอบหมายให้ทีมงานวังสันติสุขเป็นผู้สร้างสรรค์ ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซ่าซ่าตกใกล้ๆได้หลายๆขอให้ทีมงานของท่านจงโชคดี3 2 1
นับถอยหลังแล้วครับ
ไป
เข้าเมฆหาย
ตัดไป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 ได้บ้างได้บ้างตึงตึงแล้วโอ้
เข้าเมฆไปแล้วครับ
ยเหยียบเกือบ
สวยงาม
ว่าหันเหยียบทั้งซ้ายมาที่เหยียบ
กุ้งอีสานบั้งที่3ครับ
ทีมงานรอบหลังนะครับมรจนะครับบังสุดท้ายของวันนี้นะครับเทศบาลตำบลพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ
อบต.ราช
เอาบังบนฐานพร้อมแล้วนะครับอบต.ราชเจริญนะครับ
สร้างสรรค์โดย
กุ้งอีสานนะครับ
ผู้อีสานเป็นผู้สร้างสรรค์
คอยดูผลงานนะครับ
ขอให้ทีมงานปุ๊บ
บั้งแรกจะเป็นแชมป์เวลาครับ
อบต.ราช โชคดีโชคดี3
นับถอยหลังแล้วครับ
แชร์ไว้โดน
<laughs> ขึ้นสวยงามครับ อันนี้ก็บั้งสุดท้ายแล้วครับ
ทีมงานคนสุดท้ายลงจากฐาน
ทีมเป็นค่ายง้อป่าครับ
วายนั่งน้อยธรณี
ฝนตกครับต้องดูไกลเนี่ย
ป้าก็แจ้งกันละ
เอา
ใกล้เวลานับถอยหลังนะครับ
เรียบร้อย
ครับ
คนตามไปนั่งหน่อยเท่านี้เป็นที่เรียบร้อยลูกหลานนำมาสู่มือนี้เพื่อชัยชนะบริมาลูกๆแต่ประการใด เป้าหมายคือเลข400และรางวัลผลละเป็นไปได้
แชมป์เก่า ตอนนี้แชมป์อยู่ 415 ครับ มาลุ้นกัน
ของ
อันนี้จะได้เท่าไหร่ครับ
เทศบาลตำบลอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนำโดยท่านบดินทร์ศรีชัย มอบให้ทีมงานเงาะป่าเป็นผู้สร้างสรรค์ ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซ่าซ่าตกใกล้ๆได้หลายๆขอให้ทีมงานโยกโชคดี3 2 1ไอ้
นับถอยหลังแล้วครับ
จงโชคดี นะครับ เป็นบั้งตัดสินนะครับ บั้งตัดสินนะครับ ของแท้นะครับของแท้ก็ป่านะครับ
3ดันไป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 ตามเขาตามเขาตามเขาดันไป
ขึ้นได้สวยงามครับ
ผมว่าแล้วว่าสิไปลำเนี่ย
มารอดูเวลากันนะครับ นะ บรรยากาศครับบั้งสุดท้ายจุดนะ ผู้คนยังรอลุ้นอยู่นะ ก็ถือว่าจบได้สวยงามครับ ขึ้นดีทุกบั้งครับ